ที่ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เพราะว่าเฟิร์นเคยเคยไปที่นี่มาก่อนตอนวันเกิด แล้วก็ไปขอแฟน แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่ว่าได้มานะคะ ต่อแถวนานมากเลยค่ะ สู้ค่ะ <laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> วันนี้เฟิร์นเปิดรายการโดยการ เดินเอานะคะ คือวันนี้จะเดินจะเดินทางพาทุกคนเนี่ยไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม นะที่ริชมอนด์ที่แวนคูเวอร์นี่แหละ แต่เป็นอีกอันนึงก็คือชื่อริชมอนด์นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะ ไม่แน่ใจว่าเราอาจจะไปดูสวนลาเวนเดอร์ไหม หรือว่าอาจจะไปดูตลาดนัดตอนกลางคืน ก็เท่ากับว่าวันนี้เราจะไปประมาณ สองถึงสาม ที่นะคะ มาดูกันว่าแวนคูเวอร์มีอะไรบ้าง แล้วก็ ที่ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมเนี่ย เพราะว่าเฟิร์นเคยเคยไปที่นี่มาก่อนตอนวันเกิด แล้วก็ไปขอแฟน แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แต่ว่าได้มานะคะ ไปขอไปขอแฟนวันที่เจ็ดมีนาคม คือเป็นวันเกิดเฟิร์นนั่นเอง แล้วเฟิร์นก็เจอแฟนคนปัจจุบันเนี่ยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอะไรแต่ว่า ก็ได้มาแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปไหว้บ้างเผื่อเพื่อนๆจะได้แฟนเหมือนเราบ้างนะคะ ก็โอเคค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปซื้อดอกไม้เพื่อที่จะไปไหว้นะคะ ก็เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยมันมีสององค์สององค์ใหญ่เราไปไหว้แล้วก็ซื้อดอกไม้สองช่อ อันนี้เราก็มาเจอเพื่อนร่วมทางแล้วนะคะ ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ เอ็ม เจ อีกแล้ว
หน้าเก่าหน้าเดิม
เอ็ม เจ มาอยู่ทุกคลิปเลย คบกันแค่นี้ไม่มีเพื่อนคบแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้ยแย่มากเลยอะ ก็ เอ็ม เจ นะคะ ก็ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมมาเหมือนกัน แล้ว เอ็ม เจ ก็ กลับกลับมาได้วันวันสองวัน เอ็ม เจ ก็คุย ก็คุยกับกับผู้คนเลย <laughs> ก็มีคนคุยขึ้นมาเฉยเลย เราก็เลย เจ้าแม่กวนอิมนี่ก็ช่วยพวกเรามากเลยนะคะ ก็เราก็จะกลับไปไหว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขอแล้วจะสำเร็จไหมนะ ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ ข้างหน้าของวัดแล้วนะคะ แล้วซื้อดอกไม้มาสวยงามมากเลย เดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตภาพข้างในให้ดูนะว่า เป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้วข้างในเขาจะเปิดนะ แต่ว่าตอนนี้ปิด เพราะโควิดจ้า อดเข้าไปข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนการไหว้ก็คือซื้อธูปเนาะ แล้วก็วางดอกไม้ แล้วก็ขอพรปกติเลยจ้ะ แต่ก็ จะไม่ได้อยู่ดีว่าต้องซื้อธูปกี่ กี่ กี่ธูปแต่ว่า มันเข้าตรงนี้ได้ด้วยเหรอ อีหมายปกติเขาไม่เข้ากันตรงนี้พี่เหรอ มึงแหกกฎนะ มึงแหกกฎนะ อ่ะทุกคนหลังจากที่ไหว้เจ้าแม่เสร็จแล้วเราก็ มา ทัวร์รอบๆวัดกันดีกว่ากันก่อนเนาะ ก็คือ ตอนนี้ข้างในเนี่ยปิดนะคะ ข้างในเนี่ยปิด เราก็จะเข้าไปดูอะไรไม่ค่อยได้ ก็ได้ดูแต่ข้างนอก เขาบอกข้างในสวยมากเลย แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เข้ามาสักที หลายเดือนแล้วก็ยังไม่เปิด หลายเดือนแล้วก็ยังไม่เปิด ปีหน้า เอ็ม เจ จะกลับมาไหว้อีกไหมคะ
ต้องมาสิคะ
มาถึงแล้วจ้า ลาเวนเดอร์แลนด์จ้า ถามเขาก่อนได้ไหมว่าสวยเปล่าไม่สวยไม่จ่าย
มองไกลๆอ่ะ เออ นั่นหนีดูคุ้มไหม
ฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงลาเวนเดอร์แลนด์แล้วนะคะ เป็นฟาร์มลาเวนเดอร์ค่ะ แล้วก็สัมผัสได้ว่าไม่น่าคุ้มค่ะ แต่ก็มาดูก่อน กูคิดว่าพุ่มนั้นน่ะ น่าจะสวย คือสมมุติว่าถ้าเข้าไปข้างในอ่ะ เราถ่าย portrait อ่ะ น่าจะถ่ายพุ่มนั้นน่ะได้อยู่ ทุกคน สิบห้าดอลลาร์เลยอ่ะ แพงมากเลยอ่ะ
อย่าทำ
ไม่มีใครเข้ากับเราเลยอ่ะ สิบห้าดอลลาร์อ่ะ แล้วเราก็จะบอกลา ลาเวนเดอร์เพียงเท่านี้นะคะ เพราะเนื่องจากแพงมากไม่มีปัญญาเข้าค่ะ <laughs> ก็เลยจะบอกลาฟาร์มนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้า เอาไว้โอกาสหน้าตอนที่มีตังค์แล้วก็ อ่าสวนสวยกว่านี้ ท้องฟ้าดีกว่านี้ สวนเป็นเปลี่ยนเป็นดอกทานตะวันก็อาจจะมาใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสำหรับลาเวนเดอร์ค่ะ เรากำลังจะ เดินไปตลาดกันค่ะ <laughs> วันนี้จะได้ของกินอะไร มาดูกันนะคะ ต่อแถวนานมากเลยค่ะ
สู้ค่ะ
<laughs> ประมาณครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ มาค่ะในสุดแล้วเดินเข้ามาในตลาดแล้วนะคะ คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ของกินก่อนนะคะ ตีเอ็มเจเดินช้าตลอดเลยนะคะ แต่วันนี้เดินขนาบข้างอย่างเร็วมากเลยค่ะ <laughs> เราจะเริ่มที่อะไรก่อนดีคะท่านผู้ชม โอ้อยากไปฝั่งนู้นป่ะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินแล้วมันจะเป็นพวกแบบทาโกยากิ แล้วก็หมูย่างเป็ดหมึกย่างอ่ะ เราเอาฝั่งนู้นก่อนไหมอ่ะ มาค่ะ เอ็ม เจ กับขนมของเขา ด้านงอยอ่ะ สรุปว่าเราได้กินอะไรไปบ้าง โอนับไม่ถ้วนเลย มีปลาหมึกทอด ขาหมู อ่าทาโกยากิ ดังโงหม่าล่า คนเดียวสามไม้รวด เลย
อะไรน่ะ ที่กินน้ำหวานน้ำหวาน
แล้วก็น้ำหวาน ซี ทู Sky นางชื่อ ซี ทู Sky ไอไอเราก็นึกว่าน้ำเปล่าอ๋อน้ำแบบปั่น เปล่าเจลลี่ทั้งอันเลย โอเค แล้วก็ได้ ที่คาดผมแล้วก็ที่หนีบผมมานิดหน่อยนะคะ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกนะคะ <laughs> กับกับการเที่ยวของเฟิร์นในครั้งนี้เจ้าเที่ยงจรดเย็นนะคะ ไหว้พระ ไหว้พระดูลาเวนเดอร์แค่หย่อมๆ แล้วก็ แล้วก็มาเดินตลาดนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็กด subscribe ใช่ไหมคะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ